สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมิ้นจะพามาทำน้ำพริกมะม่วงค่ะใครเคยกินกันแล้วหรือยังคะเป็นน้ำพริกที่ทำง่ายไม่ยุ่งยากเลยค่ะเดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะนำพริกไปคั่วค่ะวันนี้นะคะมิ้นจะใช้พริกที่คั่วใหม่ๆเลยค่ะเพราะว่าจะได้หอมๆแล้วก็อร่อยนะคะเพราะว่าปกตินะคะเคยใช้พริกป่นคั่วสำเร็จรูปนะคะมิ้นว่ามันไม่อร่อยเลยค่ะทุกคนถ้าเราคั่วใหม่ๆแบบนี้นะคะน้ำพริกจะอร่อยมากขึ้นนะคะพอคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็นำมาโขลกให้ละเอียดเลยนะคะความหยาบแล้วความละเอียดนะคะใครชอบขนาดไหนก็ตามเท่านั้นได้เลยนะคะมิ้นนะคะมิ้นก็จะคงความเป็นเม็ดไว้นิดหน่อยค่ะจะไม่ให้ละเอียดมากเกินไปนะคะต่อด้วยใส่กระเทียมลงไปค่ะกระเทียมที่มิ้นใช้วันนี้นะคะจะเป็นกระเทียมหัวเล็กนะคะไม่ได้ผ่านการคั่วนะคะใส่ไปแบบสดๆเลยค่ะทุกคนพอโขลกจนละเอียดแล้วนะคะต่อไปนะคะมิ้นก็นำมะม่วงมาปอกค่ะทุกคนมะม่วงที่มิ้นใช้วันนี้นะคะจะเป็นมะม่วงเบาค่ะทุกคนจะเป็นมะม่วงเบาอ่อนๆเลยนะคะเป็นครั้งแรกที่มิ้นใช้มะม่วงเบานะคะปกติมิ้นจะใช้มะม่วงน้ำดอกไม้อ่อนๆนะคะทุกคนจริงๆใช้มะม่วงอะไรก็ได้ค่ะถ้าเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะมิ้นจะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลยค่ะแต่ว่าไม่มีนะคะมิ้นมีแต่มะม่วงเบาก็ใส่แทนกันได้นะคะมะม่วงที่มิ้นใช้วันนี้นะคะมิ้นใช้ไป2ลูกค่ะทุกคนแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะพอหั่นเสร็จนะคะก็นำมาโขลกให้ละเอียดนะคะหรือว่าถ้าเกิดใครชอบความหยาบนะคะก็ไม่ต้องให้ละเอียดเกินไปนะคะโขลกให้พอหยาบก็ได้นะคะทุกคนเครื่องปรุงที่มิ้นจะปรุงวันนี้นะคะมิ้นจะใส่ชูรสไปนิดหน่อยค่ะทุกคนใครชอบเยอะก็ใส่เยอะใครชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะของมิ้นก็ชอบแบบใส่พอดีค่ะไม่ต้องเยอะเกินแล้วก็ไม่ต้องน้อยเกินไปนะคะตอนแรกมิ้นคิดไว้นะคะว่ามิ้นจะโขลกแค่พอหยาบค่ะโขลกเพลินไปหน่อยนะคะหยาบละเอียดไปหมดเลยค่ะทุกคนแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับรสชาตินะคะจะหยาบหรือจะละเอียดนะคะรสชาติก็เหมือนเดิมค่ะพอโขลกเสร็จเรียบร้อยนะคะมินก็จะนำกะปิมาใส่เล็กน้อยนะคะกะปิที่มินใช้นะคะจะเป็นกะปิตราเรือใบฝาเหลืองค่ะทุกคนเป็นกะปิที่มีรสชาติอร่อยสีสวยนะคะก็ลองไปตำๆกันดูนะคะทุกคนกะปิที่มินใส่นะคะมินใส่ไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะแล้วก็นำไปโขลกให้เข้ากับพริกที่เราตำไว้นะคะแล้วอีกอย่างนะคะมีหลายคนเลยค่ะเคยถามมินมาว่าทำน้ำพริกนะคะไม่ใส่กะปิได้หรือเปล่าเพราะว่าไม่กินกะปินะคะได้นะคะแต่ว่ารสชาติอาจจะไม่เหมือนเป๊ะแต่ก็คือได้เหมือนกันค่ะมิ้นเคยแล้วนะคะแบบว่าที่บ้านไม่มีกะปิติดบ้านอย่างเงี้ยค่ะมินก็ไม่ได้ใส่กะปิลงไปนะก็กินได้เหมือนกันนะคะทุกคนอาหารหรือน้ำพริกนะคะทุกอย่างเราพลิกแพลงได้เลยค่ะทุกคนเราใส่อะไรที่เราชอบลงไปเราใส่อะไรที่เรากินลงไปได้เลยนะคะวันนี้มินก็จะเหยาะน้ำปลาลงไปนิดหน่อยนะคะจะไม่ได้เหยาะเยอะค่ะเพราะว่าได้ความเค็มจากกะปิมาอยู่แล้วนะคะแล้วมินก็จะใส่น้ำต้มสุกนะคะลงไปละลายน้ำพริกนะคะทุกคนจริงๆสูตรน้ำพริกมะม่วงนะคะมี2สูตรค่ะเป็นสูตรแบบแห้งแบบไม่ละลายน้ำนะคะแต่ของมินจะ
ค่ะ แต่ แต่
เป็นแบบละลายน้ำค่ะชอบกินแบบว่ามีน้ำแบบนี้นะคะกินแบบแห้งก็ได้นะคะแต่ว่ามันจะติดมือค่ะทุกคนมินก็เลย จะละลายน้ำทุกครั้งเวลาที่กินน้ำพริกนะคะถ้าเป็นแบบที่ตำเองนะคะมินชิมน้ำพริกแล้วนะคะมินรู้สึกว่ามันเปรี้ยวน้อยไปนะคะมินก็เลยบีบมะนาวเพิ่มความหอมแล้วก็ความเปรี้ยวกลมกล่อมเพิ่มไปอีกนะคะ ถ้าเกิดเราใช้มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ มันจะเปรี้ยวกว่านี้ค่ะทุกคน มิ้นก็เลยต้องบีบมะนาวเพิ่มไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยไม่ต้องบีบมะนาวเพิ่มเลยค่ะ จะมีความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดอยู่ในตัวเลยนะคะ แค่นี้น้ำพริกมะม่วงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนก็จัดใส่ถ้วยเล็ก ๆ แบบนี้เลยนะคะ น้ำพริกแบบนี้นะคะ มิ้นจะบอกว่าถ้ากินด้วยมือนะคะ บอกเลยว่าแสบมือแน่นอนค่ะ แต่ด้วยความที่มิ้นชินแล้วนะคะ มิ้นก็เลยเวลาแสบนะคะ จะไม่ได้แสบนานค่ะ แสบแป๊บเดียวก็หายค่ะทุกคน แต่ช่วงแรกๆที่มิ้นกินมือใช่ไหมคะ โอ้โห มิ้นจะบอกว่าแสบหลายวันมากเลยค่ะ แต่ด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะว่ามือมิ้นอาจจะด้านไปแล้วค่ะ <laughs> มิ้นก็เลยแบบว่าไม่ค่อยแสบแล้วนะคะ เพราะว่ามีหลายคนถามว่าไม่แสบมือหรออะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นเพราะความเคยชินนะคะ ตอนนี้ก็ไม่แสบแล้วนะคะท้ายนะคะ มิ้นก็จะใส่ท็อปปิ้งมะม่วงลงไปค่ะ เพิ่มความสวยงามนะคะ เขาจะได้รู้ว่าเป็นน้ำพริกมะม่วงค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ มิ้นจะทำคลิปทอดปลากระดี่ตากแห้งให้ดูด้วยนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้พากย์เสียงนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีทำซุปลูกกระเจี๊ยบด้วยนะคะ ก็ไม่ได้พากย์เสียงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะลงคลิปไว้ในช่วงของท้ายคลิปนะคะ ทุกคน ทุกคนลืมถามไปนะคะ ทุกคนเคยกินสูตรนี้ไหมคะทุกคน ทุกครั้งที่แม่มิ้นนะคะเขาตำน้ำพริกเสร็จนะคะ แม่มิ้นเขาจะนำข้าวเย็นนะคะนำมาตำกับน้ำพริกให้แบบนี้เลยนะคะ คือเป็นการเช็ดครกไปในตัวนะคะ แต่ไม่ใช่ไม่ล้างนะล้างค่ะ แต่ว่าจะมาตำแบบนี้ให้พวกมิ้นกินนะคะ แล้วจะปั้นเป็นลูกๆอะค่ะ ให้กินนะคะ มิ้นจะบอกว่าอร่อยมากๆ มิ้นจะตั้งชื่อให้มันว่าข้าวเช็ดครกนะคะ ทุกคน มิ้นจะบอกว่าอร่อยจริงๆค่ะ ลองดูนะคะ มิ้นเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังดูคลิปมิ้นเคยกินแบบนี้มาแล้วค่ะ ใครเคยกินบ้างแล้วคอมเมนต์มาให้มิ้นใต้คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ อยากรู้ว่ามิ้นเคยกินคนเดียวหรือเปล่า หรือว่าคนอื่นก็เคยกินนะคะ